สไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มนะคะ วันนี้บุ๋มทำการตรวจแอนติเจนนะคะ ตรวจหาเชื้อเบื้องต้นนะคะ ก็มีอาการมา 3 วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ก็พอดีน้องสาวส่งชุดตรวจมาให้นะคะ ก็ได้เวลาตรวจนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะคะ วิธีการตรวจนะคะ แล้วก็ผลตอนท้ายนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ไปชมกันค่ะ ใน 1 ชุดทดลองนะคะ ก็จะมีสำลีก้านยาวๆนะคะ 1 ชิ้นนะคะ 1 ชิ้น ไว้สำหรับแหย่เข้าไปที่โพรงจมูกของเรานะคะ เพื่อว่าเก็บตัวอย่างเชื้อในโพรงจมูกนะคะ วิธีการแหย่ก็คือแหงนหน้านะคะ เงยหน้าแล้วก็สอดไม้ สอดสำลีก้านยาวนะคะ เข้าไปที่โพรงจมูกนะคะ แล้วก็หมุนวน 5 รอบนะคะ แล้วก็เอาออกมานะคะ เอาออกมาแล้วก็เปิดฝาหลอดที่บรรจุน้ำยานะคะ แล้วก็เอาสำลีไปวนในน้ำยาประมาณ 10 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วก็บีบหลอดนะคะ ที่บีบหลอดที่ปลายก้านสำลีนะคะ บีบแล้วก็เอาออกมานะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหลอดที่มีน้ำยานะคะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ เสร็จแล้วก็มาหยดลงในแถบแสดงผลนะคะ ประมาณ 3 หยดนะคะ หยด 3 หยดนะคะ แล้วก็รอประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จะแสดงผลของบุ๋มนี่หยดลงไปนี่ขึ้นเลยนะคะ 2 ขีดนะคะ ก็ไวมากเลยนะคะ แสดงว่าเชื้อมีจำนวนมากนะคะ ก็เร็วมาก ไม่ต้องรอถึง 20 นาทีนะคะ ก็เจอประมาณหยดลงไปแป๊บเดียวก็เจอแล้วนะคะ ก็ตอนนี้มีอาการคัดจมูกรุนแรงนะคะ อาการปวดหัว วันแรกนะคะ ที่มีอาการก็คือปวดกระดูกนะคะ หนาวสั่นนะคะ ห่มผ้าห่ม 4 ผืนนะคะ ใส่เสื้อแขนยาว 4 ชั้นนะคะ 4 ตัวนะคะ ยังหนาวแบบปวดในกระดูกนะคะ ปวดทั้งตัวเลยนะคะ ปวดหัวรุนแรงมากนะคะ ก็บรรเทาอาการด้วยพารานะคะ พาราทุก 4 ชั่วโมงนะคะ ตื่น คือไม่ได้นอนนะคะ <laughs> นอนไม่ได้นะคะ ปวดมากนะคะ คืนนั้น แล้วก็ วันที่2นะคะ ก็ยังมีอาการอยู่นะคะ หัวทิ่มนะคะ กินข้าวไม่ได้นะคะ ก็ย้อนน้ำข้าวนะคะ อย่างในคลิปนะคะ คลิปน้ำข้าว วันนี้วันที่3แล้วนะคะ ก็คัดจมูกนะคะ คัดจมูก เริ่มหายใจไม่ออกนะคะ เริ่มหายใจ ไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่ามันคัดจมูก เจ็บคอนะคะ คอนี่บวมนะคะ บวมแล้วก็ หนา มีความรู้สึกว่าคอตัวเองอะหนามากเลยค่ะ แล้วก็ ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ปวดกระดูกนะคะ กินข้าวไม่ได้ แล้วก็ถ่ายท้องนะคะ วันแรกถ่ายท้องนะคะ วันที่2ก็ยังมีถ่ายอยู่ วันที่3ไม่ถ่ายท้องแล้วนะคะ ปกติ ก็ ผลตรวจออกมานะคะ ก็2ขีดนะคะ เรียบร้อยโรงเรียนโควิดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยถามไถ่มาหลังไมค์นะคะ ขอบคุณมากมายพี่ชายที่แสนดี เพื่อนพี่น้องทุกคนเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ เจอแล้วก็รักษาตัวเองนะคะ